วงชะตา ไม่มีใครไม่รู้จักวัดอินทาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่เลื่องลือในเรื่องแก้กรรมล้างสิ่งไม่ดีที่ติดตัว ขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ ให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามา ใครที่กำลังเจออุปสรรค เจอมรสุมชีวิต ลองมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโต และหลวงพ่อธรรมจักรขจัดภัยที่โด่งดัง และช่วยเรื่องที่ท่านปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ เรื่องขายที่ขายทาง การตกลงเจรจาธุรกิจให้ราบรื่น สัจจะบารมีเกิดจากแรงอธิษฐานก่อนที่จะลอดซุ้มเข้าสู่อุโบสถ เพื่อล้างอาถรรพ์สิ่งไม่ดีไม่เป็นมงคลให้หมดไป โดยที่ด้านบนของซุ้มประกอบด้วยพระพุทธเจ้าเป็นประธาน พญาครุฑและวัตถุแก้อาถรรพ์หลายอย่าง เช่นงากำจัดและอีกหลายอย่าง ได้บรรจุไว้บนซุ้ม ด้านบนซุ้มจะมียันต์มงกุฎพระพุทธเจ้าอยู่เหนือหัวเราเวลาลอดออกมา หลวงพ่อธรรมจักรคือพระพุทธรูปโบราณศักดิ์สิทธิ์ เชื่อกันว่าใครที่ได้มากราบไหว้ขอพร ก็มักจะสมหวังสำเร็จตามความปรารถนาที่ท่านขอ ส่วนเรื่องพิธีกรรมเสริมสิริมงคลภายในโบสถ์จะมีการลงนะเมตตา และเปิดโชคเปิดลาภโดยพระอาจารย์ยุทธนา เจ้าอาวาสวัดอินทาราม
อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ